ตอนแรกเนี่ยเอาไป4ต้นรอบแรกนะเอาไปปลูกไว้4ต้นนะก็จะทำลานโพ มีคนใจบุญมาขอไปปลูกสำนักเขาอีก เอาไปหมดเลย4ต้น <laughs> เอาไปหมดเลยนะต้นงามด้วยนะต้นน่าจะใหญ่เท่านี้แล้วตอนเนี้ย เท่าต้นนี้ คราวนี้ไม่เอาแล้วรอบที่2เอาไปให้ชาวบ้านได้บูชาเอาไปต้นเดียวพอ ถ้าเอาไปหลายต้นเขาขอไง <laughs> เพราะเขาถ้ามีต้นเดียวเขาไม่กล้าขอไง เราก็เอาถ้ามีต้นเดียวเราให้ไม่ได้นะ ก็เลี้ยงเอาไว้ต้นหนึ่งนะ จนไม่รู้ว่าจะเอาไปปลูกที่ไหนเพราะว่าในคติของชาวบ้านเนี่ย ต้นโพเนี่ยเขาจะค่อนข้างกลัวโยมกลัวไหม
ไม่ใช่กลัวแต่ว่าถ้าอยู่ติดกับบ้านโถน
ติดกับบ้าน ก็เป็นมงคลนะ
แล้วมันจะอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวตรงโน้นเดี๋ยวตรงนี้ไอ้นกมันคาบไปหรอก
อ๋อส่วนใหญ่เขาจะกลัวว่าถ้าต้นใหญ่เนี่ยก็จะทำลายบ้าน แล้วเขาก็มีความเข้าใจว่าต้นโพเนี่ยเป็นต้นไม้มงคล ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ที่เราควรสักการะบูชาคนสมัยก่อนเขาจะเข้าใจอย่างนี้อยู่แล้ว เขาไม่สามารถที่จะไปทำร้ายประทุษร้ายต้นโพ จะไปตัดเนี่ยเขาก็เลยไม่นิยมปลูกไว้ที่บ้านถ้าปลูกไว้แล้วเขาต้นเขาใหญ่อย่างเงี้ยโยมจะเข้าไปตัดไหม
ไม่ใช่ต้นอย่างนี้
กิ่งไม้มาพาด หลังคาบ้านโยมเนี่ยโอ้ไปตัดเราก็ไปถือว่าไปประทุษร้ายพระพุทธเจ้าไปทำร้ายต้นโพนะ ก็เลยไม่นิยมปลูกที่บ้านกัน ก็เลยไปปลูกที่วัดทำไมถึงปลูกที่วัดล่ะโยม วัดเนี่ย40 ไร่50 ไร่ปลูกไปเถอะนะสมัยก่อนนะวัดที่เขาเยอะนะครับก็เลยไปปลูก
บ้านยังหลังมันมาต้นโพเอาไป
พอปลูกแล้วเนี่ยก็ให้เราชาวพุทธทุกคนเนี่ยได้ร่วมสักการะบูชา
มาแล้วมาแล้วมา
ก็เหมือนอย่างนี้แหละต้นโพนี้นี่ก็7 ปีแล้ว
เนี่ยนะ
7 ปีของอาตมานี่5 ถึง 6 ปี ก็เพาะเอาไว้ก็โต
สี่
แต่ใบของอาตมางาม
เดี๋ยวใครอยากถามอะไรถาม
ใบงามเพราะว่าลงดินอย่างนี้เลย พอลงดินก็งามอย่างนี้ก็งามครับใบดกมากเลยนะครับแล้วก็ใบเรียงสวยเหมือนกันเลย
นี่ชอบถามถูกถามผิดตอบผิดก็ช่างมันเลยให้ได้ถาม
แล้วก็กิ่งอย่างนี้เลยนะแตกก้านสาขา
พอเราได้ตอบผิดอ่ะ
ให้เราเนี่ยเวลาเราอยู่ว่างๆไม่มีสวนสวดมนต์นะ ดึกๆดื่นๆเราตื่นขึ้นมานะตื่นขึ้นมาทำอะไร นี่มานั่งเจริญภาวนา ที่ต้นโพนี้ได้ อากาศเย็นๆสบายมองไปที่ใบโพนะครับแล้วลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย
สาวัต
มีกรรมฐานเป็นเครื่องอยู่ กรรมฐาน40อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นเครื่องอยู่ไว้โดยเฉพาะ พุทธานุสติ ธรรมานุสติสังฆานุสติ หรืออานาปานสติ ก็ให้เรามีเครื่องอยู่เครื่องระลึกไว้ เป็นเครื่องคุ้มครอง ตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็ มาถึงที่ ธรรมาสน์นะครับที่แสดงธรรม ในกิจกรรมเสวนา สนทนาธรรมนะครับรับความรู้จากครูบาอาจารย์
สี่ท่านเลย อยู่ถนนนอก
เข้าเลยครับ
อยู่ถนนใหญ่
ขึ้นเลยครับ
เอาไว้ให้คน
เนี่ย
นั่งเล่นมั้ง
อ้าวใครยังไม่มาบ้าง ไม่มาเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อย มาแล้วก็นั่งตรงนี้นะ เดี๋ยว พร้อมแล้ว หลวงพ่อก็จะให้ไมค์กับเด็กหญิงนาหลา ได้อาราธนาธรรมนะ พร้อมไหม พร้อมนะ แล้วก็ครูบาอาจารย์พระอาจารย์ต่อก็พระอาจารย์มหาอัมพรก็มาถึงที่นี้แล้วนะครับ ก็จะได้กราบครูบาอาจารย์ได้แสดงธรรมเสวนาธรรมตอบปัญหาให้กับญาติโยมได้เกิดความเข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ลำดับต่อไปก็ให้ โยมได้อาราธนาธรรมนะครับ
ผมว่าพร้อมแล้วครับ โยมครับ
คนอาราธนาธรรมอาราธนาเสร็จแล้วก็ไปหายนิดไม่ฟัง
พร้อมแล้ว
เทศแล้วงาน
พร้อมแล้วกราบพระอาจารย์ค่ะ
อาราธนาธรรมพร้อมกันค่ะ
อาราธนาธรรมพร้อมกันค่ะ ธัมมาจาโลกา ทิปติสหัมปติ กาตัญชลี อาณาทิวาลังอายาจถา สันติทสันตา ภาราชาคาชาติกา เทเส ทะธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง นิมนต์เจ้าค่ะ
ลุกเอาไม้ให้อาจารย์ด้วย
ต้องลุกไปไหนนะ
ปัญหาอะไรกัน
นมัตถุ นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยก็ขอโอกาส พระมหาเถระผู้เป็นประธานในสงฆ์ กล่าวธรรมกล่าววินัย ถามตอบปัญหาธรรมะ สรุปเราจะ สนทนาธรรมะกันใช่ไหมโยม นะ ตอนนี้ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นนะที่ เป็นที่ตั้งแห่งความสลดสังเวช นะซึ่งคนทั้งหลายก็อาจจะ ไม่ได้ตั้งตัว นะไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมใจ นะ ตั้งสติอาจจะยังไม่ทัน นะเราก็ เป็นกำลังใจให้คนทั้งหลายเหล่านั้นนะบุญทั้งหลายที่เราได้ ทำมาทั้งหมดนี่แหละ นะพลอยที่จะ เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายก็แบ่งบุญนี้แหละให้ผู้ที่ประสบภัยทั้งหลาย ถ้าเขาได้ดูได้เห็นได้รับทราบก็อนุโมทนาต่อๆกันไป นะให้คนทั้งหลายที่เขา ได้รับความลำบากได้รอดพ้นจากภัยทั้งหลาย บุญชื่อว่ากำลังใจ ทำไมบุญเป็นกำลังใจได้ ในบรรดากำลังใจทั้งหลายในพระพุทธเจ้าพระองค์ ก็ยกย่องบุญ อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยอุบาสกคนหนึ่งเนี่ยแกจะออกไปค้าขาย ในท่ามกลางมหาสมุทรนี่ แกก็คิดก่อนเลยธรรมดาว่าการไปในท่ามกลางมหาสมุทรเนี่ย จะไปค้าขายจะไปทำธุรกิจเนี่ยมันข้ามน้ำข้ามทะเลเนี่ยนี่ภัยมันก็มากนะ จะไปคิดว่าเราจะไปปลอดภัยสะดวกอย่างเดียวนะแกไม่คิดอย่างนั้นนะ ฉะนั้นเลยเราควรจะหาที่พึ่งที่กำบังภัยให้แก่ตนนะ แกก็ได้ไปนิมนต์ภิกษุสงฆ์มาได้ถวายทาน ได้สมาทานศีล ในสำนักของ พระภิกษุสงฆ์มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข และก็ได้ขึ้นเรือไป ในเรือนั้นก็มีพ่อค้าที่ไปด้วยกันค้าขายด้วยกันถึง700เมื่อแล่นเรือไปในท่ามกลางมหาสมุทรปรากฏว่าเรือแตก น้ำก็ไหลทะลักเข้าในเรือ อุบาสกคนนี้ก็เห็นเหตุการณ์นั้นแล้วก็ใคร่ครวญถึงศีลของตนนะ ใคร่ครวญถึงบุญโอ้ก่อนที่เราขึ้นเรือเนี่ยเราได้ ถวายทาน นะเราได้สมาทานศีลในสำนักของพระผู้เป็นเจ้า อะไรอย่างอื่นที่จะเป็นที่พึ่งของเรายิ่งกว่าศีลไม่มีนึกถึงศีล หน้าตาก็ผ่องใส ไม่ได้เกรงกลัวต่อความภัยพิบัติที่จะมาถึงน้ำก็ไหลก็ ส่วนคนอื่นเป็นยังไง คนอื่นก็โอ้โหนะ ร้องห่มร้องไห้ตีโพยตีพายนับถือใครก็เรียกมาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าประคุณทั้งหลาย นะมาช่วยลูกช้างหน่อยเถิด <laughs> เนี่ยร้องห่มร้องไห้ รู้ตอนนั้นแหละว่ากำลังใจเป็นไงโยมรู้ได้ตอนไหน ตอนมีภัย ตอนยังไม่มีภัยเนี่ยไม่รู้หรอกว่าตัวเองกำลังใจดีกำลังใจไม่ดีเนี่ย ไอ้ตอนมีภัยนี่แหละ อาจารย์มหาสุพลเล่าให้ฟังใช่ไหมสวดกันบนรถนัตถิเมสรนังอัญญัง พุทโธเมสรนังวลังสวดกัน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าโอ้สวดไพเราะนะอาจจะเสียงดี พอรถ วิ่งผิดเลนหรือว่าอะไรใช่ไหมเสียหลักหน่อย เจ้าประคุณเจ้าป่าเจ้าเขาช่วยลูกช้างเกิดหันไปดูพระอีกทำไมท่านไม่ทำอะไรบ้างอ่ะ อุตส่าห์สวดมาตั้งนานเนาะมารู้ว่าตอนหลังนี้เองว่านัตถิเมสรนังอันอย่างที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีเนี่ย มันยังไม่เป็นที่พึ่งให้จริงๆตอนมีภัยนี่เองเลย ความตกอกตกใจมันเกิดขึ้นนะโอ้ยังไม่มีจริงๆเรายังไม่ได้ลึกถึงอัต ถึงศัพท์ ถึงอัตของศัพท์นั้นและมีในใจเราจริงๆถ้ามีในใจเราจริงๆต้องเหมือนอุบาสกคนนี้ คนอื่นร้องห่มร้องไห้ นึกถึงพ่อถึงแม่นั่นนะโยมนะ เรียกให้พ่อให้แม่ช่วยเหลืออุบาสกคนนี้หน้าตาก็ยังอิ่มเอิบ เพราะบุญเป็นกำลังใจของแก ถ้ามันไม่รอด บุญก็จะเป็นที่พึ่งให้แก่เราเราไปดีแน่นอน เรามีสุคติเป็นที่ไปแน่นอนมองไม่เห็นภัยข้างหน้าข้างหน้าไม่มีภัยอะไรเลย ความตายก็เอาชีวิตไปได้แต่ว่าบุญก็ยัง นะไม่ได้ทำให้เราไปสู่โลกที่ชั่วหรอก เราจะต้องไปสู่สุคติภพภูมิข้างหน้าของเราเนี่ยเป็นที่ สุขสำราญอย่างแน่นอนไม่มีภัยอะไรนะก็นั่งยิ้มเลย มองโอ้ยศีลก็บริสุทธิ์นะ ก็เพิ่งสมาทานขึ้นเรือนะเห็นไหม นี่บุญที่ว่าเป็นกำลังใจเป็นอย่างนี้นะแต่มาเห็นโอ้ บุญเป็นกำลังใจเป็นอย่างนี้นี่เอง คนที่มีบุญมากระลึกถึงบุญได้เขาจะมีกำลังใจมาก ภัยทั้งหลายเป็นของน่ากลัว ถ้าคนทุศีลแน่นอนเลยเป็นของน่ากลัวท่านบอกว่าของน่ากลัวแบบไหน คือปรากฏโดยความเป็นภัยคือฉุดฆ่าเขาไปในอบาย นี่ ความตายก็ดีนะนี่เป็นของน่ากลัวสำหรับคนทุศีลเพราะฉุดฆ่าเขาไปในอบาย เป็นของน่ากลัวสำหรับคน ไม่ได้ทุศีลหรอกใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้ไปทำบาปอะไรมากหรอก รักษาศีลแต่ตอนนั้นระลึกถึงศีลไม่ได้ ระลึกได้แต่ของรัก นึกถึงแต่ว่าเราจะพลัดพรากจากของรักว่าไม่ได้เห็นหน้าคนนั้นไม่ได้เห็นหน้าคนนี้ พลัดพรากจากของเป็นที่รักต่างๆที่สั่งสมมา ยังอยากจะเพลิดเพลินอยู่ในโลกนี้โอ้ยไปเร็วเหลือเกินเลยทำนองนี้ ก็เป็นของน่ากลัวสำหรับคนประเภทนี้คือคนที่มีของรักมาก นี่ คนที่อยากจะท่องเที่ยวไปในโลกนี้อยู่อยากจะอยู่กับลูกกับหลาน และเป็นของน่ากลัวยิ่งทำให้คนนั้นน่ากลัวยิ่งสำหรับคนที่รักกายของตนมาก นี่รักกายตน โอ้ดูแลมาตั้งนานหมดเงินไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ไม่อยากจะจากร่างกายนี้ไปเลยคิดว่าเรา อย่างสวยอย่างงดอย่างงามรักกายมากๆก็เลยเป็นภัยสำหรับคนเหล่านั้น แต่สำหรับพระอริยเจ้าทั้งหลายแล้วท่านละ การทุศีลได้ภัยแห่งอบายของท่านไม่มี ท่านละความยินดีพอใจในอุปธิทั้งหลาย ในเครื่องผูกทั้งหลาย ในที่เป็นที่น่ายินดีวัตถุกามทั้งหลายท่านก็ ปล่อยวางได้แล้ว มันเป็นภัยกับท่าน แล้วก็ความรักกายของท่านท่านก็เห็นร่างกายโดยความเป็น ธาตุเป็นของไม่งามอยู่แล้วใช่ไหม สะอิดสะเอียนละอายอยู่แล้วเหมือนกับ มีของไม่สะอาดห้อยคอไปตลอดนี่ ท่านก็ไม่ได้มีความรักกายมันความน่ากลัวเหล่านี้ท่านไม่มี จะทำได้ก็คืออาจจะทำให้ท่านได้รับทุกขเวทนาบ้าง แต่ในใจของท่านก็ เข้มแข็งอยู่ได้ไม่มีผลอะไรเลยกับท่านเห็นไหม ความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นบุญชื่อว่ากำลังใจ การประพฤติปฏิบัติธรรมชื่อว่ากำลังใจ ถ้าเราอยากจะให้กำลังใจคนอื่นเราก็ต้อง มีบุญเป็นกำลังใจให้ตัวเองและก็ส่งบุญนั้นไปให้ คนอื่นมากๆนะอธิษฐานบุญด้วย อย่าประมาทในบุญทั้งหลายเนาะ ประมาทในบุญทั้งหลายอย่าไปคิดว่าโอ้ บุญนี่เป็นที่พึ่งให้เราไม่ได้หรอกเห็นไหมนี่ทำบุญมาเป็นอย่างนั้น ถ้าเราเชื่อมั่นในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโอ้เหตุทั้งหลายเนี่ยที่เกิดขึ้นก็ล้วนแล้วแต่ มีเหตุให้เกิด มีกรรมเป็นแดนเกิด อย่างแผ่นดินไหวนี่มีอะไรเป็นเหตุบ้าง แผ่นดินไหวนี่มีทั้งแผ่นดินไหวที่เป็นอันตรายและ ไม่เป็นอันตราย อย่าไปคิดว่าเป็นอันตรายตลอดนะไม่เป็นอันตรายก็มี ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานี่เยอะเท่าที่จำได้ก็ประมาณ16อย่างเนาะ อย่างที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ก็มี เกี่ยวกับ ธาตุกำเริบอันนี้ทั่วไปธาตุกำเริบอันนี้เกี่ยวเรื่องของกรรมของสัตว์ด้วย เกี่ยวกับเรื่องของผู้มีฤทธิ์ บันดาล พระเถระท่านมันทำให้แผ่นดินไหวด้วยฤทธิ์ของท่านก็มีเหมือนกัน สัตว์ทั้งหลายไม่ได้รับความลำบาก และก็พระโพธิสัตว์ก้าวลงสู่ครรภ์ ประสูติจากครรภ์ นะ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศธรรมจักร ปลงอายุสังขารแล้วก็ปรินิพพานเหล่านี้ แม้แต่เหตุเราอื่นก็เช่น นะ ออกมหาภิเนษกรมใช่ไหม เข้าไปสู่ควงต้นโพ ทรงรับพิจารณาผ้าบังสุกุลทรงรับผ้าบังสุกุลทรงแสดง กาลามสูตรทรงแสดงโคตมสูตรทรงแสดง พรหมชาลสูตรเหล่านี้ เป็นเหตุให้แผ่นดินไหวแล้วก็เหล่าอื่นอีกพระเถระทั้งหลายผู้มีฤทธิ์สังคายนาต่างๆก็แผ่นดินไหวได้เหล่านี้ แต่เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องพิจารณาให้เกิดความสังเวช คิดว่าชีวิตที่เกิดมาในสังสารวัฏของเราไม่ได้เจอครั้งเดียวหรอก แผ่นดินไหวเนี่ยเราเจอมานับไม่ถ้วนนะ เจอมานับไม่ถ้วนแผ่นดินไหวน้ำท่วมโอ้สารพัดภัยต่างๆที่เราเจอมาเนี่ย เราควรจะหาที่พึ่งให้แก่ตนนะนั่งคิดอย่างนี้นะ นี่ ทำบุญแล้วก็ ทำให้ตัวเองมีกำลังใจ แล้วก็ส่งกำลังใจให้แก่เพื่อน ญาติพี่น้องทั้งหลายที่ท่านประสบภัยอย่างเงี้ยนี่ก็เรียกว่า เป็น ผู้มีอุปการะแก่กันนะ คำว่าอุปการะในโลกนี้เนี่ย อุปการะอุปการะ ท่านบอกว่าไม่มีใครเลยที่จะชื่อว่าเป็นอุปการะยิ่งกว่าบุคคลผู้ที่ แนะนำให้คนอื่นได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจัดว่าเป็นอุปการะ ให้เขามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งในใจ ชื่อว่ามีอุปการะต่อกันอย่างมากเป็นบุคคลประเภทหนึ่ง สองก็คือให้เขาได้ยินได้ฟังหรือได้ พิจารณาถึงอริยสัจสี่นั่นแหละ ให้เขาได้รู้จักทุกข์ได้รู้จักสมุทัยได้รู้จักนิโรธแล้วก็ได้รู้จักมรรค ให้ได้ยินได้ฟังสิ่งเหล่านี้ชื่อว่าเป็นผู้มีอุปการะมาก อันสุดท้ายก็คือให้บรรลุเห็นแจ้งก็คือบรรลุมรรคบรรลุผล ชื่อว่ามีอุปการะมากในโลกนี้ เนี่ยถ้าจะยกย่องใครว่ามีอุปการะเป็นผู้ที่มีความเกื้อกูลท่านก็ยกย่องบุคคลสามประเภทนี้นะ อ้าวปรารภ มันเท่านี้เลย
โยม เป็นชั่วโมงถามตอบปัญหาสนทนาธรรม ก็ให้อาจารย์หามพรได้ ปรารภ ทำในส่วนเบื้องต้น อะไรเป็นภัยใหญ่ของสัตว์ เมื่อกลางวันเนี่ย อะไรหนอเป็นภัย ใหญ่ของสัตว์ก็คือพระพุทธเจ้าตอบว่าทุกข์ ทุกข์เป็นภัย ที่ยิ่งใหญ่ของสัตว์ทั้งหลาย นะความทุกข์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ทางกายก็ตาม ความทุกข์ ทางใจก็ตาม นะก็ล้วนแต่เป็น สิ่งที่สัตว์ไม่ปรารถนาถึงไม่ปรารถนาสัตว์ก็ ประสบพบเจอนะตามสมควรเพราะว่าอัตภาพร่างกายนี่มันเป็นที่ตั้งของทุกข์อยู่แล้ว มีคำถามหนึ่งที่เทวดาได้ถามพระพุทธเจ้าบอกว่า โลกอันอะไรกำจัด โลกนี่หมายถึงสัตว์โลก โลกอันอะไรหนอกำจัด พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าโลกอันมรุตยูกำจัด ความตายกำจัดอยู่ เนี่ย กำจัดสัตว์โลก แต่วิธีการมันก็จะแตกต่างกัน เจ้าแบบไหนนะ มันมีหลายแบบอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเหตุแล้วก็ ปัจจัยอยู่